บ่อยากกล้าไปเลยเว้ย
ล่องกันนะล่องนะได้อยู่ได้อยู่
แค่ยังกับน้ำ
โอ้มีแต่ปะเปียน
มีแต่บะเปลี่ยนนะ โอ้ยปีกแสบพี่ป่านี่ แมน เรียนป่าสะอี้น้องน้องสะอี้นี่นะป้านี่นี่
เท่า
เออ
แก่กับนางคาดอง
โอ้จะมาเข่ากันได้ดิ
สิให้พ่อไปถามเขาเพียงน้องนางเกิดจะให้อายแน่
โอ้อ่ะจะหน่อยเฮาปิ้งปลาแล้วเฮากันกินพี่น้องเอ้ยจัดไปคำหนึ่ง
เอามามากล่องกล่องมาปิดก่อนมา
อืมเอา
เอาเบิ้ลแต่บ่
เออ
ไม่ต้องกล่องอย่างเดียว
<laughs> อู้ได้เลย
นั่น เขามีวะ
อู้ ไป
ก็มันโดดจัง
อู้ อึกอึกอันเบิดเออ อะ สบายดีพี่น้อง พบพอกับชินเฮอริเคนด้วยเก่าได้มื้อนี้
สาวเนาะ
ไปกับ เฮียวิกใหญ่มื้อนี้
สบายดีทุกคนเด้อเดี๋ยวมื้อนี้อ่า สีให้บอกเคนพาไปหาปลานะทุกคนเนาะ
โอ้เสียสีกันอีก
เอาเซียนเลย
เอ อ
เราเป็นดาเซียนเลยนี่
โอ้เสียนอันนี้เสียนป่าอันนี้เสียนหยัง
เซียนหี
<laughs> ตอนเฮามีครบสุดนะ แจวจิ้ม พักพันนี่ยังโอ้ไปพาไปตึกปลาขาวปลาหน่อย
ปลาใหญ่ได้บ่ทำอยากได้ปลาใหญ่นะ
ได้คันเฮาตึกได้
เดี๋ยวคนสู้สติการวานในเบิ่งนะ
แล้วบ่ไปวะ
ไปกับเฮียเรือเฮียเวียงเข้ามาเนี่ย
เนี่ย
อาเป้า อาดีมาครบทีมงานเพิ่น เออ
งานเซียนหีเบิ่ง
<laughs>
ปลาบ่คน
เอามาหอด จุดเก่าจุดเริ่มจุดหมาน
ปลาอย่าลงเว้ย ว่าไปบ่อนอยู่
แต่ไปไปวานนี่สิไปวานอยู่อยู่ลุมอยู่ลุมบุญแต่ว่านี่สิไปวานแฮขามไปวานทีสดิ้งนี่ขามไปวานแฮก่อน ไปบ่
จ้าไป
เอานะจะกินเสียเดียวดิ
บ่เป็นหยังหรอก นี่
โอ้ยตอนนี้บ่ตอนนี้บ่
แมนแมน
โอ้ยตอนนี้นึง คันกูไปมึงจะไปแล้วกูบ่
ขามแต่ละคนบ่เป็นหยัง เอาคักเลย <laughs> เออเออแต่ว่าแล้วเท่าสิขาม
เอาไปเข้าบ่หาเขาก็อยู่นี่
เออกระทาอยู่นี่ไปขามไปไทยก็เออขามไป พาทีมงานไอ้บิ๊กใหญ่ขามสดิ้งเนาะ สดิ้งเก่าสดิ้งเคยเฮา
บ่อยากกล้าไปเลยเว้ย
ล่องกันนะล่องนะได้อยู่ได้อยู่
แค่ยังกับน้ำ
แต่ก็บ่ได้มีเซฟตี้คือแบบอยู่
เออบ่เป็นหยัง
ต่างชาติ
บ่เป็นหยังเพิ่นเลย
แม่นบ่เป็นหยังเสื้อข่อยเสื้อข่อย ข้าพเจ้ามาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย สีเบ่งขามไปเอาไอ้บิ๊กใหญ่กับทีมงานคือ ขามาถ่ายคลิปบานแหว่าสิมานบ่ลองเบิ่งเอาเฮียบิ๊กกำลังจะออกมาเนาะโอ้ เอา สีเบ่งขาครับมาอยู่ โอ้ยมาหอดจอดถึง ตอนเมื่อจะต้องเลยเศร้าเมื่อไรตอนเมื่อนี่
โอ้ยจังพ่อปลามันแพงอยู่เด้ออย่าไปต่อเด้อทำมาซื้อของซื้อปลา เบิ่งเด้ข้ามมาหาปลาเอาออกได้แล้วบัดนี้
นี่นี่อันนี้ออกเลยนี่
ข้ามปลาเพื่อข้ามมาเพื่อสิได้
โอ้
ไปเก้ายังร้อยเสือมา
ร้อยเสื้อผม
ลอยเสือกมาแต่ก่อนเดี๋ยวมีคลิปใส่เบิ้ง
เสือจุ่มลงจัง เหนียว
จะได้ดูนี่ เรื่องแบบมัน
มาแต่สองคนเนี่ยดิ
มาที่นี่ผมพูดเลย เราไม่รู้ว่ามามา คัดปลาโลละแสน
เนี่ย
ฮะ
ไว้ไม่หรอ
โลละห้าแสน
เสียงเล็ก
เอา
ว่า
คนสุดท้ายเนาะแอดี โอ้ยขามาอย่ามา เป็นจะไร
โอ้ยขาสั่น
โอ้ โอ้ย ทีมงานเป็น ถ่ายคลิปที่เถิง ตอนเมื่อตอนเมื่อจะต้องไปจองเมื่อได้นี่
ตอนเมื่อสิค่ะมันบอก ตอนเมื่อกับสิบ่ไทย
พอดีว่าสั่นเลยเนาะ
โอ้ยขาสั่นเลย
ขาสั่นเลย
ข้างแรก ข้างแรกที่สิบไร่ ข้างแรกตัวเลยที่นี่ ถ้าจริงๆมันได้ได้อะไร
ปานแดงแหกมันพี่น้องเลย สีไล่บ่สีเบ่งเอาห้าวเลยเนาะ คืออยู่บ่นี่ ปานแดงแหกมาลองเบิ่ง โอ้ โอ้ย คนติดตามอย่างใกล้ชิด ตำให้แน่ทอนพี่น้องเอ้ย เอ้ยบ่ส่งเว้ย
ได้อยู่ได้ว่า
ต้องเบิ่งสีหน้าเบิ่งต้องเบิ่งสีหน้า คนบ้านเฮาก่อน พิจารณาเบิ่งถ้าเพิ่นมีเงินขัวนี่แม่นโลด บ่ไหลจอยพี่น้องเอ้ย อ่ะยองยานางมันอีก คืออยู่บ่ ขอแล้วพี่น้องเอ้ยงานเขาแล้วงานนี่
แล้วสิลงมันอ่ะ
แม่น
เร็ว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 
ได้เที่ยวก้อยอ่ะพีนมาอยู่หัน
น้ำมาเบื่อกันมั้ย
โอเคโอเคคืออีบ่คืออีบ่โอ้ยหมดส่งเนาะน้ำมันจากบกพี่น้องเลยบกแล้วมันปลามันบกขึ้นนะบกบกคือช่วงน้ำขึ้นใหม่ๆนี่ปลามันจะขึ้น
ก้าวสิได้
บ่ส่งเว้ยเบิ่งคักแหละ
โล
ท่านบ่ไหลตัวหนึงเฮาก็มานี้แหละขามไปแล้วพี่น้องไอ้พี่กว่าจะขามไปได้เป็นไงเอ้ายังสามทหารเสือสี่ทหารเสือเอา
หาพ่อไปก่อน
ผู้ผู้ผู้ผจญภัยคนต่อไปไอ้อดี
เพราะว่า บ่อยากไปน้ำหลังคือเมื่อกี้ไปน้ำหลังมัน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 รู้สึก
บ่
รู้สึกแบบใจอ่อนนั่นแหละบูใจตกตะตุ่ม
ตอนมาขาจนสั่นเด้อตอนมา
ตอนมาอู้หัวขอเป็นคนสุดท้ายเนาะไปสิบ่สั่น
เออ เอามาหอดแล้วสลิงเฮาโอ้ขามไปวานแฮอยู่รอนพี่น้องบ่ไหลยักตัวมาแผนสองพาเพิ่นมา
นี่ ซื้อสามบ่
ตึกปลาขาวบัดนี้เปลี่ยนแผนสภาพแต่ละคนเนาะก็จะได้
คุ้มค่าอยู่บ่ได้ปลากระยาไปกินสลิง
คุ้มค่าอยู่เนาะ
ขึ้นสิได้ปลาตายแล้วทุกคนนั่งหิวเข่าเลยนี่อดเข่ามาสามสี่มื้อเพื่อมากินปลามันบ่เห็นความปลาเลย
สนามเนาะโอ้ยตายแล้วเห็น
เอ้ยต้องได้กินแท้นะ
อืมต้องไล่นะที่เด้งผ้าจะเอาให้ไล่นะ
ว่ายังได้ช้าจะปลาวะ
บ่ได้ก็บ่เมื่อ
มาเมืองโค้งเขาจะให้กินเป็ดกับกระท่อมโอ้ปลาเพิ่นกับปากพ่อบาทเลยนะนี่ตัวนั้นเอานั่นว่า
บาดแรกแหกมันพี่น้องเลย
มาตัวอย่างมาลูกกระดุมเนาะ
สุดยอดสุดยอด
ตีได้เสือ เดี๋ยวมันก็จะต้อง
อู้ปลาขาวเหรออ้าวไม่ตีเสียนเฮาแบบเสียนได้นะ
มาเชื่อทีมา
เออมามาเสียนเดียวมางมปลาแล้วเจ้า
ไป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 ผู้เดียวเลยพักผ่อนแล้วคนเดียว แล้วก็
แต่ตัวไม่จะเย็ก พี่ตรงมันแล้วหลังพ่อไปสิ
ลงงมไรแต่วันนี้สิเบง มาตี <laughs> ว่าจะงมปลาโอ้ย อยู่บ่คืออยู่บ่ เพียง บุญโฮมก็ตั้งหน้าตั้งตาเนาะรอคอยเห็นปะ ซีเบ่งคนมานอยู่แล้ว บ่เคยพลาด ว่าจะได้เนาะโอ้
เพื่อนว่า
เลิกเติบอยู่มันก็เป็นฮีทจังซี่แหละ ฮีทแล้วอย่างซี่แหละบอลเลิกบอลตื่น โอ้ แม่นอยู่บ่คืออยู่บ่เนี่ยโอ้กระต่อ โอ้มีอยู่มีอยู่พี่น้อง โอ้ ได้อยู่ได้อยู่
น่า ไปแล้ว บ่เอ้า
โอ
อ้ยากกินวาสนีบ่เอ้า
<laughs> โอ้ตายมีแต่ปลางามไหมนี่
โอ้มีแต่ปะเปลี่ยน
มีแต่ปลาเปลี่ยนนะ
ก็เปลี่ยนก็
โอ้ยปีกแสบพี่ปลานี่
ก็เปลี่ยน
แมน
เออเอาไปเปลี่ยนเขาเลย
เซียนปลา สะอี้น้องน้องสะอี้นี่นะป้านี่นี่
จะเป็นสาระอือ
ว่าน้องๆนะ
โอ้ผิดใจผิดใจ
ผิดใจเลย
<laughs>
โทษโทษว่าหัวหน้า
ผิดใจว่าหนาซีเบ่งอีกเนาะ
เปลี่ยนก่อนหาป้าเนาะทุกคนเนาะก่อนป้าอะไร
อ่ะ
นี่ง่ายเลย
หลังจาก
จริงครับ
ตึกแหมาแล้วเนาะ
ได้ มือครับ
หลังจากพาเพิ่นไปยังหินยังยังมาได้ตากแดดตากลม
เขาก็บ่ถือมา
เขาก็ว่าถือมาให้กิน
โอ้
น้ำก็บ่มี
เออ
พามาตั้งแคมป์
ได้เอามือค้ำมาเลย
พามาตั้งแคมป์หรือพามาผจญภัยนี่ หลังจากเฮาบานแหยังมาแล้วเนาะก็หลายๆเต๋ออยู่พี่น้องเลย สองสามหีบ ปลาขาวปลาเปียน ครบสุด ทุกชนิด เฮามีทั้งปีกท่าเกลือแล้วก็มีแบบซาซิมิแจ่ว แจ่วส้มนี่โอ้ยเราโอ้ยสิว่าเราก็แม่นน้ำน้ำขาวเนาะ ของของเด็ดเลยตัวนี้นี่ต้องมีต้องมีควบคู่ กับกับหมอนี่ต้องได้ควบคู่กัน อันนั้นเซียนเซียนเราเพิ่น สิมาสิมาสมัครสมัครเซียนฮะ
เสือแต่ตู้เขายังบ่ถือมา
มันมีนักห้องมายังสิถือตู่โอ้นักห้องแต่ว่านี่นะ
ใช้กีตาร์
เป็นอยากเป็นผมอยากเป็นลูกเธอ
คาราโอเกะเอาบ่
เอาบีทบ็อกบีทบ็อกให้นะ
ของพ่อแม่เจ้าอยากเป็น เฒ่าอยากแก่กับนางคาโด
มันจะมาเข่ากันได้ดิ
สิ่งให้พ่อไปถามก็เพียงน้องนางเกิดใจอ้ายแน่
โอ้ข่อยขึ้นมาแตะมิกมาเดี๋ยวนี่นะ
มี อยากสิ แรงตรงมันหรอปะ
ผ่านให้
เดี๋ยวเอาทีเด็ดมาให้มาได้เอาทีเด็ดมาให้มาได้
มีทีเด็ดเหรอ
มีมีมี
โอ้จัดไป
เอาว่าขึ้นอยู่ที่เด็ดที่สุดเลย
จะมาขึ้นแรกกับเซิร์ฟเซิร์ฟก่อนเด้เนาะมันมีขึ้นสองขึ้นสาม
สูงสูงรีเวอร์
เอ้ยสูงอีก ได้นะเรียกผีมาดินดีเวอร์นั่นแมนดีบ่นี่
ว่ะข่อยพยายามไปอยากลิ้นแหละข่อยสูงเอาใครยิงก็ได้
เสียนเสียนเสียนบิ๊กคุณบอกมา
ตีลังกาหมุนโต
เราก็ต้องจัดไปเนาะมื้อแรงนี่ เต็งสุดหนึ่ง
เรียกไปเรียกเชลิเวอร์
อ่ะจะหน่อยเฮาปิ้งปลาแล้วเฮาก็กินพี่น้องเอ้ยมาห่อเจ้าเถิงเนาะกำลังเสริมเฮา ใส่เบิ้งถอกถอกโซ่เบิ้งนี่นี่ถอกใส่กระตานี่ เออนั่น อือ โอ้ คือของเพิ่นอยู่นี่ โอ้ได้เรื่องได้เรื่องได้เรื่อง โอ้ทำสิปิ้งมื้อนี้
ซอยที่สิตัวใหญ่ๆ โอ้เบ่งไปหลายๆนี้
โอ้ยสิเบ่งว่ามีขิงกันดิโอ้ตายเด้อ
เสียบอกห้ามขึ้นกรอบ
โอ้ได้เรื่องได้เรื่องได้เรื่อง โอ้ ตายแล้วเนาะ หลังจากเฮ็ดเวียกมาล้นเนาะ ตึกแหตึกหมองมาล้นเติบแล้ว หอดเวลาซุ่มได้บัดนี้
ค่อยตึกหมอ
โอ้ลงมือพี่น้องเลย
เอิ้นฝรั่งกินน้ำมัน
มามาน้ำกันนี่ เออ
มาเดี๋ยวมาจักปิกจักปิกจักได้
นี่เทเทใส่ถ้วยนี่
เอาเจียวอันนี้กินกันยังเจียวโอ้กินกับ
ปิ่งปลาแม่น
กลุ่มสุดทุกคน
เราขาดตัวเหนียว
ข้าวบักนาวเลยที่นี่การซิม
หืม
ข้าวบักนาวเลยที่
แม่นแม่น
เราบ่กิน
เราบ่กิน
อังเกิมว่าไงอังเกิม
เบิ่งเบิ่งออกไปถ่าย
กระสดีเนาะ
บ่สุกปานใดนะ
เอ้า
ตำราตำนึง
อู้พันพันผัก
พักกระบุละมึงสินตาย
แจวแจวสมเด้อจังคักเด้อ
คึมอยู่วะ คึมสุดอยู่วะ คึมวะ
ใหญ่อยู่ขาดอยู่
เนาะเอา
ขึ้นชุดขึ้นมา
เอาดีจัดไปคำหนึ่ง
เอาพี่มามากล่องกล่องมาปิดก่อนมา
อืมเอา
นั่นเลยนะ
เอาเบิ้ลได้บ่
เด้อ
เออ
ไม่ต้องกล้องอย่างเดียว
<laughs> อู้ได้เรื่องนะ
ตอนนี้เอาปลาดิบใส่นั่นทุกคนเนาะดิบๆเดี๋ยวนี้
เอา
ใส่จักสองสามตอน
ไอ้บิ๊กใหญ่คน
หลังจากนั้นก็เอาผัก ผักหอมใส่
ล่ำขนาด
หอมใส่กระถินมา
บ่ได้รสชาติยังเลยเว้ย
อืม
พวกมึงไปเลียหีมันก็เลยเต็มปาก
นั่นนั่น
เขาไม่มีปะ
อู้
อืม
เอาไปเห็ดดิบขึ้นไป
นี่นี่หลังจากนั้น ผ่าบ่ได้อย่าผ่าอย่าผ่าต้องตัวนี้ต้องนี้ร้องน้ำตัวนี้
โอ้บ่
ใจเย็น
ต้องตัวนี้ใส่น้ำตัวนี้
ไว้เป็นพวกตามด้วยเหล้าวอดก้ายังประกันได้ไหม
เมากับตัวนี้แหละ
<laughs> ต้องตัวนี้ใส่น้ำเนาะ
มามามา
ต้องผมนี่
ไป
ก็มันโดดจัง
อู้ อึกอึกอันเบิดอือ
เมาแบบสามช็อตเดือนไง
อือ
แต่ยาเขาบ่ได้ขับรถเด้
จับเอ้ย
สุดจัดเลยเนาะ เอาความรู้สึกมาเบิ่งจากบ้านหนึงเป็นจังได
ปลา
ความรู้สึกตั้งใจเนาะที่ตั้งใจมากคิดว่าที่มีแบบปลาเพียปลาเครื่องอย่างตัวใหญ่พอจะซอยแบบ
อืม
เขาลวกจิ้มแบบซาซิมิจังนะ
เออ
บ่คือว่ามันจะมีปลาแบบนี้
ได้ยินบักหน่อยสองคนว่าจะเอาปลาเครื่องมากินมิดจัดเนาะ
โอ้ย
เงียบกิ๊บ
ภาพที่เจ้าเห็นน่ะนะ สองเดือนก่อนนั่นนะ
บ่ โอ้แสดงว่า
ภาพที่เจ้าเห็นนะ
มันเราเรื่องอดีต
แม่น่าเดียด
มันจะเอาตัวอดีตมาให้กินอืม
คลิปตัวข่อยโลกกันคลิปปัจจุบันได้นะ
โอ้
นี่แหละป้าที่ที่จะหาเก่งสุดแหละในป้านี่เดี๋ยวจะหาอะไรช่วงนี้
ตัวเก่งสุดแสดงว่าของแกงชีวิตบ้านนี่ได้หกตู้
โอ้ทีมงานเนาะ โอ้สุดยอดแล้วเขายังเงินจะเอายังไง
ถ่ายรูปมันหน่อยถ่ายรูปมาเลย
ไปแบบนี้
มา
ตั้งด้วยความ
ตั้งเป็นกวางกวาง
เอามาสอง
หนึ่งสองสาม ได้เนาะอ่ะ หนึ่งสองสาม กูสมัยอยากถ่ายเธอดิถ่ายให้กูถ่ายหน่อยตี
หามันถ่ายรูปให้เขาดิ
เบิ้งให้อาจารย์ให้เบิ้งบาทหนึ่งจักโป เอา
เด้ล้างกับปลาที่มาสวยดีนะ
อ่า เอาไหม
เอากล้องที่ไหนเลย ใส่กันกันเลย
โอ้ยมันเห็นเบิร์ดอยู่บ่มึงหนังลูก หมูลงหา
โอ้ยเดี๋ยวเนาะคนลายผมไปเลยเนาะ
หมูลง ดูดูลงเพื่อนได้เลย
อันนี้ผู้สาวปาโป้มาอยู่
ลงมานี่
อันนี้ผู้สาว
สาวปาโป้ผ่านมามาคุยเข้า
กวาดได้บัดนี้เฮา เยี่ยมตู
เดี๋ยวที่แต่กลางเนาะ
ป้ายยังมีแต่กลางเบิ่งจริงทุกคน
ที่เดือเนาะ
โหดโหละ
ชิ้นมันหลืบไปถ่ายกูหนึกแล้วปัญหาสวนทำมา
โอ้ยสิมันใส่เป็นใส่จะมาเห็น กินก็ใส่ไปใส่จะได้เห็นแต่กลางนะฮัน
เออเสียนเลยนี่นะ
นี่
สิ่งหรือไปขาย
นี่ที่กินให้เบิ่งนี่ ป้าป้าเจ๊เค อืมทั้งบอกจำแค่ เนี่ยซีมันนี่นี่นี่
นี่เสียนเบิดหน่อยเนาะ
จะจะแนมสอดเด้จะสอดเห็นเห็นกลางมันนี่เห็นบอกมัน
ดูเนี่ยแน่แมน
งาน
ใส่สินน่ะ
กินเบิดเหลือแต่กะ
จะไปเห็นว่าหนังจีนเซฟมันน่ะเนาะ นี่แหละอยู่นี่แหละนี่ปลาลอยอยู่นั่น
แหลกกันแหละพี่ลึกโพด
เบิ่งก็กันแล้วค่ะ
เบิ่งเบิ่ง
เพื่อนนี่ก็ห้องแห้งแห้งขึ้นนี่ ถ้าเลยก็อาบน้ำเลย แม่งเอ้ย
เก็บกวาดเฮาบ่เนี่ย
ซ้อมมาจะโมง
เยี่ยมโอ้ยบรรยากาศตอนแรกพี่น้องเลย อันนี้มันอยู่หาดทรายน้ำตกสัมพมิตร ส่วนน้ำบกเนี่ยก็จะเป็นหาดลงไปเลยยาวลงไปเลยแต่เป็นตัวงามมีดีพี่น้อง นี่หาดทรายสินี่แขกเป็น เอานั่น ผามาปูนอนอาบแหลนยังบิกินี่ ผู้ชายที่อันนี้แน่เพิ่นก็มามาจ่อเบิ่งโอ้ยหลายพี่น้องอยู่นี่ นี่ทีมงานไอ้บิ๊กใหญ่เพิ่นมาแต่นี่แต่เซ่เพิ่นลงมาดินน้ำ กับทีมงานเฮอริเคนเฮาโอ้จังว่าเป็นเกียรติที่เพิ่นลงมาหา
ม่วนหลายนะทุกคนเนาะเดี๋ยวบัดหน้าเฮาสิมาใหม่เด้อประมาณเอ่อเดือนไหนปลายหลายปลาเครื่องมาเนี่ย
เดือนเดือนหนึ่งเดือนสอง
โอเคเดือนหนึ่งสองสิมาใหม่พาครอบครัวพี่น้องมาประมาณเก้ากว่าคน
มามาพาเบอร์โดด พามาจากสี่ห้าร้อยเศร้าคนมันหน่อยปวด
โอเค
สองสองสองรถนั่นมันบ่เลย
บอสิมาแท้สิลองเฮือแต่
อืม
น้ำพองปักเซมา
<laughs> เจ้าเจ้าเจ้าที่มาเจ้าแซดบอกคอยแล้วเจ้ามา
ฮอดแล้ววะเขาลองมาบ่ โอ้จะสิอยู่ถามบ่
ก่อนที่ข้าเบียกแล้วมือนั้นนะ
ไปเฮาวันนี้ไปย่างคอฟรีเนาะ
อ่ะยังกลัวพี่ ต้องฟรีนะมาจะเสียเงินนะจะมากับสายตู่จะต้องตู่ทุกอย่าง อ่ะหลังจากมาไปกินปลากะ โอ้ โหไหลเสยว่ะ
ไปหลังเอาไหนคนทำเพชรคุณ ไปมามา
สืบต่อฮะ
เออเบาๆเนาะ เอาบอดี้ไทยให้เดี๋ยวกินลังกากัน
โอ้อย่าบ้านเฮาพี่น้องเลย
เอาเบาๆไว้ก่อนดิ
วันนี้ถือว่าโชคดี ทีมงานเลยเป็นไงเพิ่นมาหา พาไปกินปลาหลายบ่อนหยังโอ้แต่ว่าปลาใหญ่ก็บ่หลายพี่น้องเลย หลายแต่ปลาน้อยพวกปลาขาวว่าหยังไป ช่วงนี้หาปลายากพี่น้องบ่คือเก่า คือเบิ่งคลิปที่ผ่านมาเนี่ยหลายปลาหลายดีช่วงนี้หลายปลาน้อยเดียว
ทำงานก่อนจะตีป่าวะ
กาจิฝากไว้เท่านั้นแหละพี่น้องเลย
เดี๋ยวไปเช็คน้ำก่อนนะ
เอ้า จบคลิปถ่ายๆให้
โอ้ยมันเป็นขี้ดินมันเป็นอันนี้
พี่อาบิ๊กใหญ่เพิ่นสิโหลดโหลดกำแพงโซ่ว่าซั่น
เออมันเป็นขี้ดินทราย
เรื่องเรื่องมีต่อนะลงไปเช็คเบิ่งที่
บ่มีบ่มี บ่มีบ่มีนี่
ลงไปบนน่ะมัน
อันนี้มันบ่ขี้ดินทรายใกล้ไปนี่มันเลิกแหละ
นะไหลอยู่นะไหลอยู่
บ่โดดลงก่อนในสิปีลังกา
โอ้ โอ้
บ่มีเหี้ยหยังกับขี้หินวันกูเหยียบนี่
อ้าวสบาย
ขี้หิน
กูโหลดก็บ่มีชีสไปแปลกเหรอ
โอ้เป็นกลมอยู่
กูจะโหลดไปยังก่อนน่ะกูโหลดยังบ่ถึง
หัวหนู
<laughs>
ไม่มีตัว
อ่ะกำลังซ่อมแปลงพี่น้อง
ยิงกันนี่แหละ
นี่เฮ็ดร้านคาเฟ่ฝากมาอุดหนุนหน่อยเด้อ
คือต่อไม้
นี่ก็กำลังเฮ็ดเทอันนั้นมาเร็วว่าทะเลมีอันบันไดพี่น้องเลยอ่ะฝากไว้เช่นนี้แหละคลิปนี้คลิปหน้าเจอกันใหม่เดี๋ยวสิไปเยี่ยมชมเพื่อนในบิ๊กใหญ่อาทิตย์หน้าเจอกันใหม่พี่น้องเลยอ่ะขอบใจหลายที่เขามาเบิ่งมาติดตาม